การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19
โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย เครือข่ายศิลาทาน อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่
โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลอ่าวลึกน้อย อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ โดยมีนายอภินันท์ บุรินทร์กุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูทั้งหมด 9 คน พนักงานราชการ 1 คน วิทยากรอิสลาม 1 คน นักการภารโรง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนทั้งหมด 211 คน ตอนที่ 1 ข้อมูลในการดำเนินการปีการศึกษา 2565 มีดังนี้ การเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 กิจกรรมที่ดำเนินการมีดังนี้ 1. ประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจและเตรียมความพร้อม 2. ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา 3. ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา 4. อบรมครูจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ข้อมูลการรับวัคซีนของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครองมีดังนี้ 1. การรับวัคซีนของเด็กอายุ 5-11 ปี จำนวน 29 คน คิดเป็นร้อยละ 16.38 2. การรับวัคซีนเด็กอายุ 12-18 ปี จำนวน 23 คน คิดเป็นร้อยละ 76.67 3. การรับวัคซีนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การรับวัคซีนของผู้ปกครอง จำนวน 364 คน คิดเป็นร้อยละ 96.81 กิจกรรมที่รณรงค์ในการรับวัคซีนของสถานศึกษา ดังนี้ รณรงค์ให้นักเรียนฉีดวัคซีนผ่านทางกลุ่มไลน์ในแต่ละชั้นเรียน 3. กระบวนการเตรียมการขอเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีดังนี้ 1. ข้อมูลการประเมินตนเอง TSC Plus เมื่อวันที่ 30 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 2. จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบ เมื่อวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 3. รูปแบบการขอเปิดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในรูปแบบที่ 1 การจัดการเรียนการสอนแบบชั้นเรียนปกติ แผนการจัดการเรียนการสอนหลักออนไซต์ในแบบที่ 1 เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบชั้นเรียนปกติ แผนการจัดการเรียนการสอนสำรอง ได้แก่ On Hand และ On Demand เป้าหมายในการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เต็มรูปแบบ ในวันที่ 17 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษามีดังนี้ ชื่อผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้แก่ นางสาวสมใจมาศบุตร ประกาศใช้มาตรฐานของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 เมื่อวันที่ 28 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 สถานศึกษาได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสมศ ครั้งล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งผลการประเมินได้ในระดับดี และมีแผนการขอรับการประเมินคุณภาพภายนอก รอบต่อไปในปีพุทธศักราช 2569 การจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ปีการศึกษา 2564 มีดังนี้ การศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพเด็ก จุดเด่นคือ โรงเรียน BANAOLUEKNOI มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียน มีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา โดยได้นำการเรียนการสอนแบบโครงงานทางวิทยาศาสตร์ มาใช้สอนนักเรียน การทดลองทางวิทยาศาสตร์ นอกจากนั้นยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ให้เหมาะสมกับวัย ได้รับรู้และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ผ่านรอบตัว ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 และสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างเต็มที่ ตามความสามารถของตนเอง ใช้ภาษาสื่อความหมาย และความคิด รู้จักสังเกต สามารถสนทนาโต้ตอบ สื่อความหมายได้มากขึ้น จุดควรพัฒนามีดังนี้ ลดการใช้สื่อเทคโนโลยี อาทิเช่น โทรศัพท์มือถือที่เกินความจำเป็น โดยให้ความรู้กับผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องให้ทราบถึงคุณ และโทษในการใช้โทรศัพท์มือถือที่มากเกินไปสำหรับเด็กปฐมวัย เนื่องจากส่งผลต่อการพัฒนาทางด้านร่างกาย ที่ส่งผลต่อสายตาของเด็ก ด้านอารมณ์ที่แสดงออกในทางลบ สมาธิสั้น ด้านสังคมและด้านสติปัญญา กระบวนการบริหารจัดการ โรงเรียนมีความมุ่งมั่น พัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพและมาตรฐานสากล โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากร เพื่อพัฒนาครูอย่างครบถ้วน ให้ครูได้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะทางวิชาชีพ โดยจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพครู เจ้าหน้าที่ และบุคลากรสู่มาตรฐานสากล เพื่อส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาอย่างมีศักยภาพ มีความรู้ และมีประสบการณ์ที่ทันสมัย ผู้บริหารยังมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีหลักการบริหาร และมีวิสัยทัศน์ที่ดีในการบริหารงาน จุดที่ควรพัฒนา พัฒนาการจัดหลักสูตรปฐมวัยให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารหลักสูตร โดยชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร เพื่อนำสาระท้องถิ่นมาสู่การจัดประสบการณ์สำหรับเด็ก ให้ครอบคลุม เพื่อให้ครูสามารถพัฒนาหลักสูตรได้ด้วยตัวเอง ให้ได้หลักสูตรที่มีผู้เรียนได้เรียนรู้เรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวตามสภาพจริง การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ เป็นการสร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง การเล่น และการปฏิบัติอย่างมีความสุข โดยที่ครูจัดประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ของเด็ก โดยมีการออกแบบกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิมของเด็ก และเพิ่มเติมสิ่งที่เด็กควรรู้ตามช่วงวัย ผ่านการออกแบบการจัดกิจกรรมในแบบแผนการจัดการสอน สร้างประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ที่ได้ผ่านการวิเคราะห์หลักสูตรปฐมวัย ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสอดคล้องกับความแตกต่างของบุคคลของเด็กปฐมวัย จุดที่ควรพัฒนา การจัดประสบการณ์เรียนรู้ของเด็กปฐมวัยที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ช่วยเน้นความสามารถในการเรียนรู้ และการพัฒนาเด็กในแต่ละคนให้เต็มศักยภาพ โดยการให้เด็กมีส่วนร่วมในการวางแผนกิจกรรม ได้ปฏิบัติด้วยตนเอง และมีส่วนร่วมในการประเมินผล โดยครูลดบทบาทลงจากผู้สอน หรือผู้ถ่ายทอดความรู้ เป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวก ให้เด็กได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ เพื่อแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง การศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีทักษะในการอ่าน ฟัง ดู พูด เขียน และตั้งคำถามเพื่อค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่ม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อการเรียนรู้ระหว่างกัน ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ และนำเสนอผลงาน มีความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพที่สุจริต และหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จุดที่ควรพัฒนา ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ยังต้องเร่งพัฒนาด้านการคิด วิเคราะห์ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสมเหตุสมผล รวมทั้งการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ และต้องพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาตามสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม ด้านกระบวนการบริหารจัดการจุดเด่นคือ โรงเรียนมีการจัดทำโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นของสถานศึกษา มีกิจกรรมพิเศษที่ตอบสนองนโยบาย จุดเน้นตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา จุดที่ควรพัฒนา สร้างเครือข่ายความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีความเข้มแข็ง มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อผลการจัดการศึกษา และการขับเคลื่อนคุณภาพของการจัดการศึกษาด้วยกัน ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จุดเด่นคือ โรงเรียนมีหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการคิด การปฏิบัติจริง มีวิธีการจัดการเรียนการสอนจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการนำวิทยากรจากชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ครูมีการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับนักเรียน จุดที่ควรพัฒนาคือ จัดกิจกรรมให้นักเรียนเพิ่มมากขึ้น มีประสบการณ์ตรง และสามารถให้ข้อมูลย้อนกลับแก่นักเรียนทันที เพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้กลับไปใช้พัฒนาตนเอง และสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายในปี 2567 โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา บุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาเป็นครูมืออาชีพ สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี พัฒนาคนดีสู่สังคม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาหลักสูตรระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ การดำเนินงานขับเคลื่อนหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย มีกระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการ คณะทำงาน คณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการของสถานศึกษา ศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กรอบหลักสูตร สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ข้อมูลจากการวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน ความต้องการของโรงเรียน และความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดทำหลักสูตร องค์ประกอบสำคัญของหลักสูตรสถานศึกษามีดังนี้ ส่วนนำประกอบด้วย ความนำ วิสัยทัศน์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างหลักสูตร ประกอบด้วย โครงสร้างเวลาเรียน โครงสร้างหลักสูตรชั้นปี คำอธิบายรายวิชา ประกอบด้วย ส่วนหัว รหัสวิชา ชื่อรายวิชา ประเภทวิชา วิชา กลุ่มสาระ คำอธิบาย ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วย กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เกณฑ์การจบ ประกอบด้วย ระเบียบการวัดและประเมินผลการเรียน ตรวจสอบคุณภาพ เสนอกรรมการพิจารณา คณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ จัดทำประกาศ คำสั่งใช้ นำไปใช้ โดยครูกำหนดโครงร่างรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ประเมินผลและติดตามผล การประเมินหลักสูตร การเก็บรวบรวมข้อมูล และการประมวลผลข้อมูล เพื่อนำมาตัดสินใจเกี่ยวกับคุณภาพ ทั้งประสิทธิภาพ และประเมินผลของหลักสูตร รวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการใช้หลักสูตรนั้นในอนาคต การประเมินหลักสูตรประกอบด้วยคุณลักษณะสำคัญดังนี้ 1. การประเมินเป็นการประเมินค่าของเรื่องที่ตัดสินใจ 2. การตัดสินใจมีเกณฑ์ที่ชัดเจน 3. เกณฑ์การตัดสินใจมีประเด็นที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับเนื้อหา 4. เกณฑ์แสดงให้เห็นด้วยบุคคลและสอดคล้องกับแนวคิดของแบบจำลอง เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจ ขั้นตอนการประเมินหลักสูตร 1. กำหนดวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมาย 2. กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการที่จะใช้ในการประเมินผล 3. สร้างเครื่องมือและวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล 4. เก็บรวบรวมข้อมูล 5. วิเคราะห์ข้อมูลและสังเคราะห์ข้อมูล 6. สรุปผลการวิเคราะห์ข้อมูลและรายงานผลการประเมิน 7. นำผลที่ได้จากการประเมินไปพัฒนาหลักสูตรในโอกาสต่อไป การประเมินหลักสูตรก่อน ระหว่าง และหลังการนำหลักสูตรไปใช้ ขั้นตอนการประเมินหลักสูตร 1. การประเมินหลักสูตรก่อนนำหลักสูตรไปใช้ 2. การประเมินหลักสูตรระหว่างดำเนินการใช้หลักสูตร 3. การประเมินหลักสูตรหลังนำหลักสูตรไปใช้ จุดมุ่งหมายการประเมิน 1. การประเมินเอกสารและคุณค่าของหลักสูตร 2. การประเมินผลการนำไปใช้และผลสัมฤทธิ์ของหลักสูตร 3. การประเมินระบบหลักสูตร ประเด็นที่เกี่ยวข้องในการประเมินผลการใช้หลักสูตร ปัจจัยของการใช้หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรสถานศึกษา ความพร้อมของบุคลากร ทักษะการถ่ายทอดของครู เทคนิคการสอน สื่อการเรียนการสอน การวัดผลประเมินผล การบริหารจัดการ กระบวนการใช้หลักสูตรได้แก่ การออกแบบและการจัดการเรียนรู้ของครู การนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร การประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนได้แก่ คุณภาพของผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ความสำเร็จในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ การนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร การนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร เป็นกระบวนการสำคัญที่สถานศึกษาใช้ในการควบคุมคุณภาพ โดยใช้เทคนิควิธีการที่หลากหลาย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการติดตาม เช่น การตรวจเยี่ยมและการสังเกตการสอนในชั้นเรียน การสอนแนะหรือโคชชิ่ง การตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ การบันทึกรายงานหลังการสอน การประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นต้น สถานศึกษาควรจัดให้มีแผนนิเทศ กำกับ ติดตาม การใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ ดำเนินการให้กระบวนการนิเทศเป็นวัฒนธรรมในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา บนพื้นฐานความรู้สึกที่เป็นกัลยาณมิตร มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และยอมรับการเปลี่ยนแปลงสถานภาพระหว่างการเป็นผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ การเพาะเห็ดนางฟ้า แนวทางการนำหลักสูตรท้องถิ่นไปใช้ หลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียน BANAOLUEKNOI ใช้รูปแบบการนำไปบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และการนำไปบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีรายละเอียดและหน่วยการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ หน่วยที่ 1 เห็ดน่ารู้ ได้แก่ การอ่านสะกดคำ การเขียนสะกดคำ วาดภาพระบายสีเห็ด หน่วยที่ 2 การอ่านสะกดคำ แต่งประโยคเห็ด วาดภาพระบายสีเรื่องของเห็ด หน่วยที่ 3 แคปชั่นเห็ด มัชรูม เรื่องของเห็ด อ่านบทความและเขียนเรื่องจากภาพ คำศัพท์ภาษาต่างประเทศเกี่ยวกับเห็ด รวมเมนูเห็ด หน่วยที่ 4 ความรู้พื้นฐานในการเพาะเห็ดนางฟ้า ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ มารู้จักเห็ดนางฟ้ากันเถอะ วิธีเพาะเห็ดนางฟ้า วัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเห็ดนางฟ้า โรงเรือนในการเพาะเห็ดนางฟ้า หน่วยที่ 5 เห็ดสวยด้วยมือเรา มีเนื้อหาดังนี้ เรื่องเก่ามาเล่าใหม่เกี่ยวกับการเพาะเห็ดนางฟ้า การเตรียมโรงเรือนและสถานที่เพาะเห็ดนางฟ้า วิธีการเพาะเห็ดนางฟ้า การเตรียมก้อนเห็ดนางฟ้าก่อนเพาะ ขั้นตอนการดูแลรักษา หน่วยที่ 6 เรื่องการตลาดและการแปรรูป มีเนื้อหาดังนี้ การจำหน่ายผลผลิต การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การแปรรูปผลผลิตและบรรจุภัณฑ์ ได้แก่ เห็ดนางฟ้าทอด ลาบเห็ดนางฟ้า น้ำพริกเห็ดนางฟ้า เห็ดสามรส โดยหลักสูตรท้องถิ่น เรื่องการเพาะเห็ดนางฟ้านี้ สอดคล้องกับสมรรถนะ ข้อที่ 3 และ 4 คือความสามารถในการแก้ปัญหา และความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ทักษะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีดังนี้ เป็นนักคิดวิเคราะห์ เป็นนักแก้ปัญหา เป็นนักสร้างสรรค์ เป็นผู้เรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นพลเมืองทรงคุณค่า และมีพื้นฐานความรู้เศรษฐกิจและการคลัง ตอนที่ 2 การขับเคลื่อนนโยบาย นโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการมีดังนี้ 1. การป้องกันแก้ไขปัญหา นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา ซึ่งโรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย ได้ติดตาม เยี่ยมบ้านนักเรียนที่ขาดการติดต่อในช่วงเรียน การเรียนการสอนแบบ on hand on demand และการมาโรงเรียนในการสอนแบบ onsite ร่วมกับชุมชนสำรวจนักเรียนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในระบบ ทราบถึงปัญหาของนักเรียน และให้ความช่วยเหลือในการแก้ปัญหา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการขาดเรียนที่ต่อเนื่อง 2. การขับเคลื่อนความปลอดภัยในสถานศึกษา 4 มิติ และ More Safety Center แต่งตั้งคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ ในระบบ More Safety Center นักเรียนมีความปลอดภัยจากสิ่งเสพติดในสถานศึกษา มีความปลอดภัยจากการเดินทาง และการใช้ชีวิตอยู่ในสถานศึกษา เข้าถึงระบบป้องกัน การแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านมอ นักเรียน100%มีความปลอดภัยทั้งนอกและในสถานศึกษา นโยบายสพฐ หรือนโยบายเขตพื้นที่ ด้านคุณภาพผู้เรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย มีโครงการที่มุ่งเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ที่ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เมื่อนักเรียนทุกคนได้เข้าร่วมโครงการ 70% ของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น การพัฒนาการแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน และการคิดเลข โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย แก้ปัญหาด้วยการสอนเพิ่มเติม ให้กลุ่มที่มีปัญหาการอ่าน การเขียน ทั้งในห้องเรียน นอกเวลาเรียน เพื่อนสอนเพื่อน เพื่อสร้างความมั่นใจในตนเอง และกล้าพัฒนาตนเอง ด้านการคิดเลข มุ่งเน้นให้นักเรียนฝึกท่องสูตรคูณอย่างแม่นยำ ด้านการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 2. คุณภาพครูและผู้บริหารสถานศึกษามีดังนี้ ด้านการพัฒนา ส่งเสริม ศักยภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย ใช้ระบบวงจร PDCA ในการดำเนินงานแต่ละขั้นตอน ปรับปรุงและแก้ไขเพื่อพัฒนาอยู่เสมอ 3. หลักสูตรการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา นำไปสู่การเรียนการสอนที่มุ่งเน้นสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนทั้ง 5 ด้าน มีการนำกรอบหลักสูตรท้องถิ่นไปใช้ในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การบริหารจัดการและกระบวนการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย จัดทำหลักสูตรปฐมวัย เน้นพัฒนาเด็กให้ครบทั้ง 4 ด้าน คือ ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ฝึกทักษะชีวิต และการประกอบอาชีพ รวมทั้งทักษะการสร้างความร่วมมือในการทำงาน การบริหารจัดการ การจัดการศึกษาเรียนรวม นักเรียนได้รับการสอนจากครูเหมือนเพื่อนๆ ด้วยวิธีการที่เหมาะสม ได้รับบริการเสริม เช่น บริการสอนตัวต่อตัว การประเมินผลที่เหมาะสมกับความสามารถ และใกล้เคียงกับเพื่อน และกิจกรรมที่นำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นแบบอย่างได้ในเร็วๆ นี้ ภายใต้กิจกรรมที่ชื่อว่า ALN คิดไกด์ หรืออ่าวลึกน้อยคิดไกล